ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะพี่นักก็จะมีรีวิวนะครับตัว figure นะครับตัวหนึ่งของZD Toys นะครับเป็น Iron Man Mark 6 นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับของ ZD Toys ก็มีออกมาหลาย Mark แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่ามัน ด้วยราคาที่มันถูกนะครับผมแล้วก็ detail มันค่อนข้างสวยมากนะครับผมก็เป็นกล่องนี้เลยที่จะมารีวิวกันวันนี้นะฮะ ก็เป็น Mark 6นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องเขาก็แบบ มาตรฐานดีนะครับ เป็นฐานแบบเดิมเลยนะฮะก็คือค่อนข้างสวยงามมากนะครับ ดู detail ตรงหน้ากล่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ Arc Reactor ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับผมนี่ ตัว Mark 6เนี่ยก็ เด่นๆมันก็ที่เราสังเกตเห็นก็คือจะเป็นตรง Arc Reactor ตรงนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ดูสังเกตดูกล่องสวยงามมากครับ แค่เก็บกล่องอย่างเดียวก็สวยนะก็สวยนะพี่นาว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับของZD Toys นะครับที่ได้ ลิขสิทธิ์ของ Marvel มานะครับเนี่ยก็จะเป็น อะไรเนี่ยสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับของดิสนีย์นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็น รูปของโมเดลนะครับ โมเดล Mark 6นั่นเองนะครับผม มีอะไรนะครับเหมือนกันกับของ Mark ก่อนๆนะครับ หลังจากที่แกะกล่องมานะครับเขาก็จะซีลพลาสติกมาอย่างดีเลยนะครับผมก็จะเป็นกล่องอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราดูข้างในก่อนว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เหมือนกับ Mark ก่อนๆนะครับที่ได้ part เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะเป็นพวกฐานพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมแล้วก็มือนะครับ มือมาให้เปลี่ยนนี่ก็ประมาณ 6 คู่นะครับ อันนี้ก็จะมีแต่มือกลางนะครับ มือแบนอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นฐานอะไรยิบย่อยพวกนี้นะ เดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวไปดูตัวโมเดลนะครับ อันนี้เขาแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับผมเขาก็จะมีตัวแพ็คพลาสติกนะครับแล้วก็รองพลาสติกรองเป็นพลาสติกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อ ป้องกันการขูดขีดนั่นเองนะครับ ทำดีมากๆเลยนะ ป้องกันการขูดขีดไม่ให้สีของตัวโมเดลมันลอกนะครับ เนี่ยเขาก็จะรองพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก เงามากๆนะครับ ผมว่ามาตรฐานมันดีมากเลยนะ ด้วยราคาขนาดนี้นะครับ ราคาเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดโดยรวมนะครับสำหรับ Mark 6นี้ก็สวยนะสวยสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดู detail โดยรวมแล้วกันเนาะครับ ตรงส่วนสีแดงมาก็ทำมาตรฐานได้ค่อนข้างดีนะครับ จุดขยับต่างๆก็โอเคเลยเหมือนกับ Mark ก่อนๆนะครับผม คือตรงสีแดงนี่เงามากนะครับผมแล้วก็มันไม่ใช่สีแดงรุ่นๆเลยนะครับตรงส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยก็จะมีตัดเส้นมาให้ด้วยนะ เนี่ยตัดเส้นเป็นเส้นสีเทามาตรงเกาะไหล่อะไรเงี้ยนะครับ ดูรูปแบบโดยรวมนะครับ คือผมว่า น่าจะมีโดรนอีกแหละ นะครับผมถ้าทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับของ ZD Toys เนี่ยด้วยราคาที่แบบถูกๆนะครับไม่ถึงพันนะครับผม ไม่ถึงพันแต่ได้คุณภาพขนาดนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะ ใครที่กำลังหาเก็บอยู่ก็น่าสนใจนะครับที่จะ เก็บนะครับเป็นที่ระลึก Iron Man อะไรอย่างงี้นะ สำหรับจุดขยับนะครับเดี๋ยวมาดูจุดขยับกันบ้างนะครับก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับตรงหัวนะครับผมแล้วก็ตรงอกเนี่ยมันสามารถยืดออกมาได้นะตรงที่เป็นส่วนท้องเนี่ยยืดออกมาได้ มันก็ขยับได้องศาได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนของมือนะครับ ขยับได้ งอแขนอะไรได้อย่างนี้นะครับผมจัดท่าจัดทางเล่น action ได้นะครับ ส่วนการทำสีนะครับการทำสีนี่ค่อนข้างดีอยู่นะ ไม่ค่อยมีสีเลอะเท่าไหร่ก็จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับก็พอรับได้นะเนี่ยอย่างตรง arc reactor ตรงเนี้ยก็จะมีแบบสี มันเปื้อนๆสีแดงมาหน่อยนึงนะครับก็โอเคอยู่นะฮะ ผมชอบตรงหน้าเขามากเลยเนี่ยเขา เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ถ้ามีไฟทุกตัวเนี่ยผมว่าจะโอเคนะ ก็ตอนนี้ Mark 3นะครับก็มี Mark 3ที่ทำเป็นแบบ มีไฟนะครับมีไฟออกมานะครับ ก็ถ้ามีไฟก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตรงนี้ด้านหลังนะครับก็ กางโชว์ detail ภายในได้นะครับ กางปีกอะไรเงี้ยโชว์ภายในได้จัดท่าจัดทางได้สวยมากๆนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับกับตัว Mark 4นะครับตัวนี้มันจะคล้ายๆตัว Mark 4นะครับ ตัวนี้ก็ตัว Mark 4นั่นเองนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ Arc Reactor นะครับแล้วก็ เกาะตรงอกนิดหน่อยนะ ต่างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัว Mark 6เนี่ยมันจะมีสีเงินนะฮะ ก็ Mark 4จะมีสีแดงสีทองเท่านั้นเองนะครับผมแต่ Mark 6เนี่ยมันจะมีสีเงินเพิ่มขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ตรงเกาะแขนเนี่ยตรงเข่าอย่างเงี้ยนะครับก็สวยกันคนละแบบนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง Mark 4กับ Mark 6นะครับผม เป็นไง หุ่นก็ใกล้เคียงกันนะครับรูปแบบก็ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็โอเคถ้าใครจะเก็บก็ต้องเก็บให้มันครบ นะครับจริงๆอ่ะ ของ ZD Toys ถ้าทำ Mark 1ออกมาผมว่าน่าจะ เก็บสวยอีก ตัวหนึ่งนะแต่ตอนนี้ Mark 1ยังไม่มีมานะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำรีวิวตอนนี้สั่งรีวิวสั่งตัว Mark 42 กับ Mark 5 อยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ จะลองสั่งมาเก็บก็หาไปสั่งมาเก็บกันได้นะครับ อย่าง Iron Man เนี้ยก็ความสูงประมาณ 18-19 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับสเกล1ต่อ 1ต่อ 10นะ สเกล1ต่อ 10อ่ะด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัว Mark 2นะครับ เป็นสีเงินทั้งตัวนะ แค่เก็บกล่องก็สวยแล้วนะครับ อ่ะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ผมก็เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่จะหางานพวกนี้มาสะสมนะครับ ราคาไม่แพงครับ600กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้พี่น่าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ